ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 36 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
ความว่าแต่ชัยฏอนได้ทำให้ทั้งสองพลั้งพลาดเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้จึงได้ทำให้ทั้งสองออกจากความผาสุกที่เคยได้รับและเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงลงไปโดยบางส่วนของพวกเจ้าเป็นศัตรูซึ่งกันและกันและสำหรับพวกเจ้าในแผ่นดินนั้นมีที่พำนักและปัจจัยจนถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งคำอธิบายของอายะนี้หลังจากอิบลีสไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ให้แสดงคารวะต่ออาดัมและแสดงความหยิ่งจองหองโดยอ้างว่าข้าดีกว่าอาดัมพระองค์สร้างข้ามาจากไฟและสร้างอาดัมจากดิน นอกจากนั้นแล้ว มันยังได้ประกาศว่าข้าจะนั่งขวางพวกเขาซึ่งทางอันเที่ยงตรงของพระองค์อย่างแน่นอนความหมายของซูเราะห์อัลอาราฟอายะห์ที่12และ16ปฏิบัติการของอิบลิสเริ่มตั้งแต่ล่อลวงบรรพบุรุษของมนุษย์ ซึ่งในซูเราะห์อัลอาราฟพระองค์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฟาวัสวะซะละฮุมัชชัยฏอนุแล้วชัยฏอนได้กระซิบกระซาบแก่ทั้งสองให้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ที่สั่งห้ามเข้าใกล้ต้นไม้หนึ่งในสวรรค์แต่อาดัมก็พลาดไปเข้าใกล้ต้นไม้และกินผลไม้ที่ถูกห้ามครั้นเมื่อทั้งสองได้ลิ้มรสผลของต้นไม้นี่เป็นเหตุที่ทำให้อาดัมและคู่ครองต้องออกจากสวนสวรรค์ลงมาสู่โลกใบนี้ เราได้กล่าวไว้ในอายะก่อนหน้านี้ว่าสวรรค์ที่อาดัมและคู่ครองเคยอาศัยอยู่ตามที่ระบุในอัลกุรอานนี่คือ สวรรค์ถาวรที่อยู่บนฟ้าไม่ใช่สวรรค์บนดินแต่กลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์ได้อ้างว่า คือสวรรค์บนดินด้วยเหตุผลที่ว่าหากเป็นสวรรค์ถาวรที่อยู่บนฟ้าและเพราะเหตุใดอิบลิสจึงได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์และกระทำเรื่องเหลวไหลและผู้ที่ได้เข้าสวรรค์แล้วออกจากสวรรค์ได้อย่างไรและพวกเขาก็แสวงหาหลักฐานมารองรับแนวคิดของพวกเขาโดยอ้างว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
ความว่าไม่มีเรื่องไร้สาระและไม่มีการทำบาปในสวรรค์ซูเราะห์อัตโตรอายะห์ที่ 23 พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
ความว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดไร้สาระและคำกล่าวเท็จในสวรรค์ซูเราะห์อันนะบะอายะที่ 35 พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดเหลวไหลและเป็นบาปในสวรรค์นอกจากเป็นคำกล่าวอย่างสันติซูเราะห์อัลวากีอะห์อายะที่ 25-26 พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
ความว่าพวกเขาจะไม่ถูกนำออกจากสวรรค์ซูเราะห์อัลฮิจญ์ อายะที่ 48 หากเราไม่ทำความเข้าใจในข้ออ้างและหลักฐานสนับสนุนแนวคิดของพวกเขาที่นำมาแสดงข้างต้นนี้ ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดมหันต์ ความจริงแล้วหลักฐานที่กลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์แสดงมาทั้งหมดนี้คือสภาพของสวรรค์และผู้ที่อยู่ในสวรรค์หลังจากเกิดกิยามะห์แล้วทั้งสิ้น คือหลังจากที่โลกดุนยานี้ล่มสลายและมนุษย์ได้รับการชำระผลงานของพวกเขา ซึ่งเป็นผลของผู้ประกอบความดีขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات.
ความว่าและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาและปฏิบัติความดีว่าแท้จริงพวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์อันหลากหลายซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่ 25 ข่าวดีคือสวรรค์ที่จะได้รับนั้น สำหรับผู้ศรัทธาที่มีความเชื่อที่ถูกต้องและมีผลงานที่ดีตามคำสอนของศาสนาบนโลกใบนี้ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
أدخله الله الجنة على ما كان من العمل.
พระองค์อัลลอฮ์จะให้เขาเข้าสวรรค์ตามแต่ผลงาน ซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ 3180 เพราะฉะนั้นสวรรค์ก่อนที่มนุษย์จะมาอยู่บนโลกใบนี้กับสวรรค์ที่มนุษย์ผู้ศรัทธาจะได้รับหลังจากใช้ชีวิตบนโลกใบนี้จึงเป็นคนละกรณีกันแต่กลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์ได้เอาสวรรค์หลังจากกิยามะห์มาฉายภาพก่อนที่นบีอาดัมและท่านหญิงฮาวาจะถูกส่งลงมาบนโลกใบนี้จึงเป็นการอ้างหลักฐานผิดประเด็น ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในอายะนี้ว่าพวกเจ้าจงลงไปเช่นเดียวกับที่กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่ 24 ด้วยสำนวนเดียวกันนี้หมายถึงพวกเจ้าจงลงจากสวรรค์คือสวรรค์ที่อยู่บนฟ้ามิใช่สวรรค์บนดินฉะนั้นหากกลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์อ้างว่าคือสวรรค์บนดินแล้วจะอธิบายคำว่าพวกเจ้าจงลงไปนี้อย่างไร โดยเฉพาะข้อความถัดมาที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าและสำหรับพวกเจ้าในแผ่นดินเป็นข้อความที่ต่อเนื่องที่บ่งบอกว่าให้ลงจากสวรรค์มาอยู่บนโลกใบนี้และเป็นสำนวนเดียวกับที่กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่ 24 เช่นเดียวกันปัญหาที่กลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์พยายามที่จะอธิบายความว่าสวรรค์ในที่นี้คือสวรรค์บนดินนั้นไม่น่าจะชี้ประเด็นไปที่นบีอาดัมและท่านหญิงฮาวะแต่น่าจะเป็นกรณีของอิบลิสมากกว่าที่พวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าอิบลิสจะเข้าไปอยู่ในสวรรค์ได้อย่างไรในประเด็นนี้ มีผู้พยายามแสดงให้เห็นถึงวิธีการที่อิบลิสแอบหลบเข้าไปในสวรรค์บ้างก็ว่าอิบลิสแปลงร่างเป็นงูหรืออิบลิสแอบหลบซ่อนอยู่ในปากงูแล้วนำพามันเข้าสวรรค์ ซึ่งความเชื่อเช่นนี้ไม่มีหลักฐานจากอัลกุรอานและหะดีษซอฮีฮ์มายืนยันนอกจากเป็นเรื่องเล่าจากชาวคัมภีร์ที่นำมาบอกกล่าวต่อๆกันหรือพวกเขาอ้างว่าได้รับการถ่ายทอดความรู้นี้มาจากคัมภีร์อัตเตารอตซึ่งเราก็รับฟังแต่ไม่นำมาเป็นหลักฐานทางศาสนา เพราะคัมภีร์เตารอตมีการปลอมปนจากความคิดของมนุษย์แต่ผู้ที่ไม่สามารถจะสืบค้นได้ก็เข้าใจว่าเป็นคำสอนของศาสนาอิสลามที่ได้มาจากอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีนอกจากนั้นแล้วยังมีความพยายามของบางท่านที่จะนำเอาหะดีษซอฮีฮ์ที่คล้ายคลึงกับกรณีนี้มาสำทับเพื่อขยายผลเช่นอ้างหะดีษซึ่งเป็นคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแท้จริงณนครมาดีนะห์มียินที่เข้ารับอิสลามดังนั้นเมื่อพวกเจ้าได้เห็นตนใดจากพวกเขาในรูปใดก็จงบอกให้เขาออกไปภายใน3วันแต่ถ้าหลังจากนั้นพวกเจ้าก็จงฆ่ามันเสียเพราะแท้จริงมันคือชัยฏอนซอฮีฮ์มุสลิมหะดีษเลขที่ 4150 โดยข้อเท็จจริงแล้วเรื่องเช่นนี้ต้องมีหลักฐานโดยตรงมาบ่งบอกขณะเดียวกันเราได้รับทราบสถานภาพของอิบลิสว่าได้เคยอยู่ในสวรรค์มาก่อนที่จะถูกขับออกจากสวรรค์ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
ความว่าพระองค์กล่าวว่าจงลงไปจากสวรรค์ไม่สมควรแก่เจ้าที่จะแสดงความหยิ่งผยองในสวรรค์ จงออกไปแท้จริงเจ้านั้นเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ต่ำต้อยซูเราะห์อัลอารอฟอายะห์ที่ 13 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
ความว่าพระองค์กล่าวว่าจงออกจากสวรรค์ในสภาพเป็นผู้ถูกตำหนิและผู้ถูกขับไสซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่ 18 เหตุการณ์ที่ได้กล่าวมานี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ให้อิบลิสแสดงความคารวะต่ออาดัม การที่อิบลิสฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ยอมแสดงคารวะ การให้อาดัมและคู่ครองอยู่ในสวรรค์และสั่งห้ามเข้าใกล้ต้นไม้ การที่อิบลิสลวงอาดัมและคู่ครอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสวรรค์ก่อนที่มนุษย์และชัยฏอนจะถูกขับไล่ลงมาอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นคำกล่าวอ้างของกลุ่มแนวคิดมุอ์ตะซิละห์และกอดรียะห์พร้อมทั้งหลักฐานที่พวกเขานำมาแสดงจึงเป็นการอ้างหลักฐานผิดประเด็น กล่าวกันว่าช่วงระยะเวลาที่ท่านนบีอาดัมและท่านหญิงฮาวาใช้ชีวิตอยู่ในสวรรค์นั้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งท่านอิหม่ามฮากิมได้กล่าวว่าท่านอบูบักรบินบาลูยะห์เล่าให้เราฟังจากท่านมุฮัมมัดบินอาหมัดบินนัตจากท่านมุอาวิยะห์บินอัมรจากท่านซาอิดจากท่านอัมมารบินมุอาวิยะห์อัลบะจารีจากท่านซาอิดบินญูเบรจากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่าอาดัมไม่ได้พำนักในสวรรค์เป็นเวลานานนอกจากช่วงระยะเวลาละหมาดอัสรีถึงตะวันลับขอบฟ้าท่านอิหม่ามฮากิมกล่าวว่าข้อความนี้ถูกต้องตามเงื่อนไขของซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมส่วนวันที่ท่านนบีอาดัมและท่านหญิงฮาวะถูกให้ลงจากสวนสวรรค์มาอยู่บนโลกใบนี้นั้นเราได้รับคำยืนยันจากหะดีษซอฮีฮ์ว่าเป็นวันศุกร์ดังนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها.
ความว่าวันที่ดีที่สุดในวันดวงอาทิตย์ขึ้นคือวันศุกร์เป็นวันที่อาดัมถูกสร้างเป็นวันที่อาดัมเข้าสวรรค์และเป็นวันที่ให้อาดัมออกจากสวรรค์ ซอฮีฮ์มุสลิมหะดีษเลขที่ 1410 สรุปความได้ว่าวันที่อัลลอฮ์ให้นบีอาดัมเข้าสวรรค์และให้นบีอาดัมออกจากสวรรค์เป็นวันเดียวกันคือวันศุกร์และอยู่ในช่วงเวลาระหว่างอัสลีถึงมักริบตามที่อัลฮากิมได้รายงานไว้ส่วนสถานที่ที่นบีอาดัมและท่านหญิงฮาวะได้ลงมาบนโลกใบนี้นั้นมีการกล่าววิจารณ์กันมากบ้างก็ว่าแถบอินเดียบ้างก็กล่าวว่าบริเวณระหว่างเมืองมักกะฮ์กับตออิฟบ้างก็กล่าวว่าท่านนบีอาดัมลงมาแถบอินเดียและท่านหญิงฮาวะลงมาที่เมืองยิดดะห์และบ้างก็กล่าวว่าท่านนบีอาดัม ลงมาที่เนินเขาซอฟา ส่วนท่านหญิงฮาวะลงมาที่มัรวะห์พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าโดยบางส่วนของพวกเจ้าเป็นศัตรูซึ่งกันและกันคือชาติพันธุ์ของมนุษย์และชาติพันธุ์ของชัยฏอนซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
ความว่าแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงยึดมันเป็นศัตรูซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่6ข้อความที่ว่าและสำหรับพวกเจ้าในแผ่นดินนั้นมีที่พำนักและปัจจัยจนถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งคือทั้งชาติพันธุ์ของมนุษย์และยินจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ในช่วงระยะเวลาที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้นคือตามอายุขัยของแต่ละคนที่ถูกกำหนดไว้ก่อนแล้วดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
ความว่าพระองค์ผู้ทรงสร้างพวกเจ้ามาจากดินและได้ทรงกำหนดอายุขัยซูเราะห์อันอานอามอายะห์ที่2